อาแฮม สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ MS.Studio แล้วก็วันนี้กลับมาพบกับนายริโก้อีกแล้วนะครับ ก็จะมาทำ mission ที่ต่อกัน part ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถคันเดิมนะ อยู่ในการจะไปข้ามเกาะไปทำ mission ย่อยของสีฟ้านะครับ ไม่เข้าใจมันจะโดดขึ้นมาทำไม เอ้ยมันบังคับรถได้ด้วย แม่งเจ๋งอ่ะเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยอย่างเจ๋งอ่ะ กูเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันบังคับรถได้บนหลังคา เย็ด มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ในรถก็ได้นะ1 กิโล เอาแยะเอาแยะกูเล่นอีกแยะอ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อ๋อแม่งอย่างเจ๋ง เอ้ยกิกะเออ ชักปืนมาก่อนคู อย่าเลี้ยวให้พ้นอ้า กูไม่น่าเล่นเลย เดี๋ยว ฮัลโหล นี่เพื่อนเรานะ รถสีเหลืองนะเพื่อนเรา เพื่อนก็โดได้ทำไมมีปัญหา แมดด็อกเอาแม่งลงหมดเลยเอา แมดด็อกแมดด็อก600 กิโลเท่านั้น ดื้อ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  เมื่อกี้เหมือนทับหมา mission อะไรวะน่ะโอ้โหเมืองช่างอลังการจริงๆ ถึงแล้วนั่นไงตู้โทรศัพท์ รับ mission ที่ตู้โทรศัพท์นะ ฮัลโหลอ่ะจะตัดมาเนื้อเรื่องแล้วเสียงมันจะดังอะเห็นป่ะ <laughs> ก็ยังแปลก ตีนเขี่ยของให้กูอีก ไหนไหนไหน ปืนกลไม่ให้แต่ปืนกลกูไม่ชอบกูจะเอาปืนพก ไประเบิด pilot นะครับ pilot เอาแยะ ให้กูหา pilot นี่มันนักบินใช่ไหม ให้กูไปหานักบินเหรอ ยิงทิ้ง PDA ตกแล้ว ไปเอา PDA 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 จะออกภาค5นะครับ ทุยน้ำมัน GTA แล้วไงต่อ โอ้โห ไปหาไอ้นั่นเหรอ ไปหา Little Guy Little Guy Little Gay วะ อ๋อ Little Guy Hijack ให้กู hijack โอ้ย mission hijack เนี่ยกูชอบ กูจะ hijack ทันไหมเนี่ย Little Guy hijack กูจะ hijack ทันไหม hijack อึ๊บ ขึ้นดิวะ โอ้ยโดน โอ้ยโดน rocket launcher ยิง ขึ้นดิวะ อย่าเกะกะ อย่าเกะกะ กูจะขับเครื่องบิน จะสุดรันเวย์อยู่แล้ว อ๋อ ไอ้ท่อมันพังนะ เห็นไหมฮะ ท่อแม่งเหิน โอ้ย ว่าจะขึ้นได้ สุดรันเวย์พอดี Going to taking to the road no download the password and code right now. มันจะรันดาวน์โหลดข้อมูลนะ เราต้องอย่าตายนะครับ แต่โดนยิงเครื่องบินห้ามระเบิดนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลอยู่ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งกอดอิดเรียบร้อย ไป drop point นะครับ เอา drop point drop point หายไปแล้ว Complete แล้ว mission ทำของเหลืองของฟ้าแล้ว ต่อไปจะทำของสีแดงกันนะครับ หรือว่า mission หลักปลดล็อกยัง ปลดล็อก ปลดล็อก มึงไม่ปลดล็อกให้กูอีกเหรอเนี่ย ไปทำ mission ของสีแดงนะครับ อยู่นี่ อุ้ย ไม่ต้องห่วงเรามีเครื่องบิน เครื่องบินที่ไอพ่นแม่งแย่ละ ควงให้ดูรอบนึง ไอ้เหี้ย เสียวนะ คือเครื่องบินมันไม่แรงแล้ว เพราะว่ามันไอพ่นมันพัง 2 กิโล สิวๆ มีเครื่องบินสักอย่าง โอ้ปีกก็พังนี่ว่ะ ปีกพังไปข้าง ข้างบนนี่แม่งยังเยิน1 กิโลเท่านั้น อ๋อ mission อยู่ตรงสนามบินนะ งั้นเราต้องเอาเครื่องบินลงนะ เครื่องบินมาเสิร์ฟแล้ว เยี่ย ระเบิด วับ mission สีแดงนะครับ อึ๊บ เอาติ๊กติ๊กออกก่อน mission ของสีแดง เสียงดังอีก อ๋อ
There are ordinary enemies of the people and extraordinary.
เอาตีนเคลียร์ของให้กูอีกดิ
The airbase commander Ace Hamza is one of the latter.
โอ้ย อันนี้สุภาพนะครับ ใช้มือนะครับ 493-4 ปืนอะไรวะ ปืนกล มึงให้กูที่อะไรเยอะแยะเนี่ย Steal the plane อ๋อให้กูไปโดเครื่องบิน <sighs> เป็นสายลับดีๆไม่ชอบ ชอบเป็นโจรนะนาริโก้ ทีคราวนี้เสือกมีเครื่องบินให้กู เจ๋งเจ๋ง ไอ้ที่นี่กูยึดไปแล้วนี่ว่ะ อู้ อย่าขวางขอร้อง อู้จรวดหลบหลบดิจิตอล กูจะขึ้นได้ไหม แย่ละ แย่ละ mission นี้ fail ละ เอา Attack the military base fail ให้กูยุดเครื่องบินเพื่อไป destroy กูใช้ฮอไม่ดีกว่าวะ มันก็ยิงกูจังเลย ขอฮอกูหน่อยละกัน อึ๊บ 2 4 6 8 10 ทุยไม่ใช่ เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันนะครับ เครื่องบินแม่งขึ้นไม่ได้ กูล่อฮอยละ ฮอแม่งยิงง่ายกว่า ไประเบิดฐานมันกัน 6 กิโล กูรู้แล้วทำไมถึงให้เครื่องบิน แม่งไกล โอ้ต้องให้กูขึ้นเครื่องบินเหรอวะ แย่ละ งั้น restart mission restart mission ถ้ามึงเล่นนั่ง เนี่ยนะ ถ้า mission หลักจะเป็นอย่างเงี้ยนะ สีดำ Agency mission เดี๋ยวทำ mission นี้เสร็จแล้วอาจจะได้ พบกันใน Agency Mission นะครับ เพราะว่า มัน ปลดล็อกพอดี กูขอร้องแล้วอย่าเอารถมาดักหน้ากูเลย เพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย เอารถมาดักหน้ากูเพื่อเหี้ยอะไร เอาเข้าไป อู้ มันก็เป็นซะแบบเนี้ย พวกเหี้ย กูต้อง restart mission รู้แล้วคราวหน้ารู้แล้ว คราวนี้ขึ้นไปยึดฮอนะครับยิงให้หมดนะครับแล้วก็ค่อยเอาเครื่องบินนะครับเครื่องบินเนี่ยที่หลังก็ได้ไม่ต้องรีบ โอเค ดื้อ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  ก่อนอื่นนะครับไปโดฮอมันก่อนนะครับ ไหนฮอไหนฮอไหนไหนไหน ทีเงี้ยละมึงเสือกไม่มานะฮอ อู้อู้ เบาๆหน่อยก็ได้เฮีย กูคนนะไม่ใช่ไอรอนแมน 1 3พูดถึงไอรอนแมนจะเข้าแล้วนะครับวันที่1 พฤษภาคมนะครับ ก็สนใจก็ไปดูได้นะครับผมไม่มีบัตรแจกหรอก พวกมึงตายพวกมึงตาย พวกมึงตายพวกมึงต้องตาย เขาสร้างพวกมึงมาให้กูฆ่ากูขอโทษกูไม่ตั้งใจจะฆ่า ระเบิดกับว่าระเบิดระเบิด เอาเฮียนั่นขับได้กะโอ้ ดิฟเป็นตูดไก่เกี่ยวเหี้ยกับตูดไก่ อย่าเอาเฮียนั่นออกเอาไปออกไปอย่ามาขวางทางบินกู อู้แย่แย่แย่ละแย่ละแย่ละ หายไปแล้ว ถึงเวลาละ ปั๊บ ลีโอพาร์ดขึ้นลีโอพาร์ดขึ้น ลีโอพาร์ด เป็นไงล่ะ เสร็จสมบูรณ์ ไม่เข้าใจทำไมกูต้องเอียงคอตามทั้งที่จอมก็เอียงให้ จริงผมว่าฮอนะครับมันบังคับปืนง่ายกว่าแต่ว่ามันจะช้าเครื่องบินมันจะบูดบูดเลยนะ แป๊บๆก็4 กิโลละ ปื๊ด4 กิโล ดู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  เล่นอีกแล้วกู เลี้ยวเครื่องบินผ่านข้างบนไม่ได้นะ เลี้ยวเครื่องบินผ่านข้างล่างหลังไม่ได้ แต่รถเลี้ยวได้นะ สงสัยใช้ตีน กด ให้มันเลี้ยวนะ3 กิโล ให้กูไปยิงอะไรเนี่ย เนี่ยดูปืนดิ อ๋อ ปืนเป็นปืนติด จรวด อ๋อ จะหมุนเพื่ออะไรเนี่ย กิโลกว่า ดื้อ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 600 เมตรละสลอสลอ กูยิงก่อนเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง อ๋อ มีจรวดตามตูดมานะ กูเอียงคออีกแล้วกูเล่นมากปวดคอแน่ เรียบร้อย Mission complete สิ The set up ได้ชุดแต่งปืนกับชุดแต่งรถมาแล้ว ครบยังวะ Agency Mission ปลดล็อกแล้วเว้ย Agency Mission Agency Mission มา เราจะมาเล่น Agency Mission กันนะครับ ไหนวะ นี่ 6 กิโล เมื่อกี้ก็ 6 กิโล ระยะทางพอๆกันนะครับ ดีถ้าไปหลังเอง เพื่อนเราโทรมาแล้ว ทอมเชลดอน เชลดอนนี่มันหอยใช่ไหม บินต่ำบินต่ำบินต่ำ เอ๊ะเธอมึง น้ำได้ลงไปทีไรรถ เอ้ย เครื่องบินระเบิดทันทีนะครับ อย่าไปเสี่ยงนะ อ๋อ เกมนี้ยิงน้ำแล้ว อุ้ย เฮีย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 เอ้ย เฮียเอ้ย เกือบไปแล้วไอ้สัส โอ้ย ตกน้ำตายนะครับ ตายเลย เครื่องบินระเบิดตายเลย เล่นหน่อยไม่ได้เลยแม่ง เอาเป็นว่า เราจะไปลุย Agency Mission กันใน part หน้า สำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับ